ครับผมมาสรุปและให้ฟังก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวหลังจากสรุปเสร็จเพื่อนๆค่อยดูคลิปการทดลองของผมนะครับ ก็คือผมเอามีดนะไปจุ่มกรด2เล่มนะครับผม กรดอะไรนะครับก็คือกรดน้ำส้มสายชูธรรมดานี่แหละนะครับผม 5% นะ ประมาณ 24 ชั่วโมงผมแช่ทิ้งไว้เลย 24 ชั่วโมงนะครับ พอหลังจากนั้นออกมาปุ๊บผมก็ล้างด้วยน้ำยาล้างจานแล้วก็ ล้างลงน้ำยาป้องกันสนิมแล้วก็ขัดขัดถูๆไปนะครับผม มีดก็ออกมาเป็นแบบนี้นะระหว่างนั้นนะผมไปโพสต์ใน Facebook นะครับช่องที่เกี่ยวกับพวกมีดนะ ก็ไปโพสต์แนะนำเขาอะเนาะก็มีอาจารย์ ท่านที่ตีมีดเล่มเนี้ยนะครับ คุณดอมนะครับแกก็มาคอมเมนต์บอกว่าอย่าลืมแก้ความเป็นกรดด้วยด่างนะครับแกก็แนะนำว่าจะเป็นน้ำยาล้างกระจกก็ได้หรือจะเป็น อะไรนะ ผงขาวๆอะผมลืมชื่ออีกแล้วนะครับที่ใช้ในการล้างผักอะนะครับ ก็ได้นะผมลืมชื่อผงนั้นไปแล้วนะครับโทษทีนะ ก็ประมาณนี้นะครับเล่มนี้นะ สีเปลี่ยนนะครับจากอันนี้สีจางและตรงใบที่แรกสีเข้มพอเจอกดน้ำส้มเข้าไป อันนี้ก็จะกลายเป็นสีอ่อนแล้วที่ใบจะเป็นสีเข้มมาผมทำรูปเปรียบเทียบไว้แล้วนะครับตัวเล่มนี้ไม่แตกต่างเลยนะครับเหล็ก L6 กับ SK5 นะครับ ตรงแกนคมเป็นตัวนี้นะครับ Kerfox V นะครับไม่แตกต่างเลยนะครับผม เจอกดน้ำส้มเข้าไปกัดแต่ผมกะว่ามันจะให้มันขึ้นชั้นของ ความแตกต่างของใบมีด นะ ของลายมันอาจจะมีกระดำกระด่างตรงปลายผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะเห็นไหมครับ แต่ว่ามันเดี๋ยวต้องดูรูปเปรียบเทียบผมก็ไม่แน่ใจนะแต่มันเหมือนมันไม่ขึ้นชัดขึ้นมาเลยนะครับผมหรือไม่งั้นผมอาจจะลองแช่อีกสักครั้งหนึ่งนะ แต่ก็เบื้องต้นนะ24 ชั่วโมงผ่านไปก็คือ สำหรับมีดเล่มนี้เหล็กเบอร์นี้ไม่แตกต่างแต่สำหรับ เหล็ก2เบอร์นี้นะครับ N695 กับ S600 นะครับ สีแตกต่างนะครับผมก็จบการทดลองเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะถ้าใครทำนะครับ น้ำส้มสายชูแล้วก็ต้องแก้ความเป็นกรดด้วยน้ำยาล้างกระจกหรือผง โอเคผมยืนนึกประมาณแป๊บหนึ่งนะเบกกิ้งโซดาครับผม ก็ประมาณนี้นะขอบคุณช่างดอมนะครับที่ คอมเมนต์เตือนมานะครับน่ารักมากนะครับมีโอกาสจะต้องอุดหนุนมีดแกนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะทำการทดลองนะ ทดลองอะไรนะครับ มีดเนี่ยนะครับ เห็นไหม สีของมีดนะครับ มันมา คนละสีกันนะครับ เนื่องจากว่า ตรงส่วนด้านข้างนะครับ ประกบด้วยนะครับสแตนเลส N695 นะครับผม ส่วนแกนกลางนะครับ เป็น High Speed S600 นะครับ แล้วช่างเอาไปจุ่มกรดมานะครับ มันทำให้ เหล็กมันคนละตัวกันเนาะ เวลามันโดนกรดโดนอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันทำให้สีของใบมีดมันแตกต่างกันเห็นนะครับ เป็นลวดลายที่สวยงามนะครับ แต่ว่า <coughs> เวลาเราเก็บไว้นานๆ ใช้ไปนานๆ หรือเช็ดเนี่ยนะครับ กรดมันก็จะจางลง สีนะครับจางลงนะ ไม่รู้เห็นชัดไหม สีมันก็จะจางลงนะครับ ผมก็ไปอ่านเจอแล้วก็มี FC หลายคน คอมเมนต์มาว่าถามมาว่านะครับ กรดเนี่ยเอาไปใช้กับงานอาหารได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถามช่างไปช่างก็บอกได้ไม่มีปัญหา เพราะว่ามันระเหยไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ ของเราพอในความคิดเราพอรู้สึกว่าอะไรที่เป็นสารเคมีพอจะไปใช้กับอาหารเนี่ยครับเราก็ไม่สบายใจเนาะ อันนี้พูดถึงความสบายใจนะครับ ผมก็เลยไปหาอ่านมานะครับ มีฝรั่งเขาทำการทดลองใช้ กาแฟ สดนะครับ ต้มให้อุ่นๆ แล้วก็แช่ 1 วันนะครับ เขาบอกได้เหมือนกัน มันจะดำนะครับ แต่ว่า ผมยังไม่ใช้กาแฟนะ ขี้เกียจ ไปต้มกาแฟนะครับ ผมจะลองน้ำส้มสายชูเนี่ยนะครับ มีความเป็นกรด 5% เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ นี่คือผมก็ไม่เคยลองนะ ว่ามันจะดำขึ้นไหมใบจะเป็นสียังไงนะครับ ใบมีดผมจะเป็นสนิมหรือจะขึ้นอะไรไหม ก็คือทำการทดลองแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ สดๆ รู้กันไปด้วยกันเลยนะครับผม ผมอาจจะจุ่มทิ้งไว้สักวันหนึ่งนะครับ จะได้ชัวร์ๆนะครับ รู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะ แอบเอาของภรรยามานะครับ ภรรยาพาลูกไปนอนนะครับ ก็เอาของที่เขาใช้ในครัวมา ทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเค ผมก็จะจุ่มไว้แบบนี้แหละนะครับ มันบอกว่าคุณสมบัติของมันมันเป็นกรดอ่อนๆอยู่แล้วนะ ผมก็จะจุ่มไว้สักประมาณ 1 วันนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ มาดูกันว่า สีของใบมีดจะเป็นยังไงนะ ผมต้องเอาไปเก็บให้พ้นเด็กนะ มันอันตรายคมมากนะครับ ของเมทวีนะครับ อบชุบ ด้วยเตาควบคุมอุณหภูมินะครับทำโดยช่าง ผมลืมชื่อแกอีกแล้ว ผมตามงานแกอยู่ครับ เมทวีเป็นคนไปจ้างแกทำนะ และเมทวีก็ไปสั่งไปเอาไปอบชุบโรงงาน แล้วก็ เอาไปขึ้นใบ หาช่างทำด้ามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเมทวีก็เอามาตีในแบรนด์ของเมทวีเองนะครับ แต่ช่างท่านนี้ อ๋อ ช่างดอม โอเค จำได้แล้วนะครับ ทำโดยช่างดอมนะ โอเค พรุ่งนี้มาดูกันนะครับผม ติดตามนะครับ สวัสดีครับผม ผ่านไป 1 คืน 24 ชั่วโมงนะครับ จุ่มกรด ธรรมชาติ ธรรมชาติไหม <laughs> น้ำส้มสายชูนะครับ มีความเป็นกรด 5% นะ ไอ้ทองเหลืองทองเหลืองผมนี่เขียวเลยนะครับนี่ตรงนี้นะครับ ขึ้นขี้เกลือเลยนะครับ น่าจะโดนไอน้ำกรดอ่ะ เพื่อนๆลองดูนะ ครับ เดี๋ยวผมจะไปล้างน้ำนะ และเดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าเป็นยังไง นี่นะครับผมทุกคน ผมล้างน้ำเปล่าเฉยๆ นะครับ นิ้วดำเลย เอามือลูบที่ใบดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันกัดดำจริงๆอะนะครับ สำหรับผมผมว่ามันโอเคนะ จะสวยอีกแบบหนึ่งนะ ใบมีดจากที่ เงาเงาเหลืองๆต้องเทียบรูปก่อนหน้านะครับ ถ้ามีจังหวะเดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะ โอเค เดี๋ยวผมเอาถุงมือกับเอาผ้าลองเช็ดดูนะครับ ใส่ถุงมือแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้นะ ถ้าเกิดเอาผ้าลูบแล้วมันจะเป็นยังไงนะ ติดดีไหม ดำไปเลย นะครับ ใบมีดผมดำไปเลยนะ ดำจากน้ำส้มสายชูนะ เดี๋ยวผมจะลองเอาน้ำยาล้างจานล้างช่วงนี้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม แต่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองขัดนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันต่อนะ ว่าหลังจากที่เอามีดไปกัดกรดธรรมชาติน้ำส้มสายชูเป็นยังไงบ้างนะครับผม ไหนๆก็ทำแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเล่มนี้อีกเล่มหนึ่งนะครับ ทิ้งไว้อีกสักคืนหนึ่งนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะ ส่วนเล่มก่อนหน้านี้นะครับ ผมล้างตากแดดแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะขัด แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับผม ชัดไหม เดี๋ยวนะครับ โฟกัสสิ กำ นี่นะครับ สำหรับตัวผมนะ ผมว่ามันสวยไปอีกแบบนะ จากแต่ก่อนที่ช่างเขาจุ่มกรดมานะครับ ตรงนี้มันจะดำกว่า และช่วงใบมันจะขาวกว่านะครับ มันจะไปดำตรงคมนะ แต่พอเจอน้ำส้มสายชูเข้าไปนะครับ กรดธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติไหมผมอาจจะพูดผิดนะ มันอาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าเป็นของที่กินได้แล้วกันนะครับ น้ำส้มสายชูเนี่ยนะครับ กัดเข้าไป1คืนนะ กลายเป็นว่าตรงที่เป็น N695 สแตนเลสดำกว่าตรงที่เป็นเหล็ก S600 นะครับผม ผมก็ได้ลายมีดใหม่ขึ้นมานะครับ <laughs> ส่วนตัวผมกลายเป็นว่าชอบนะครับ แปลกดี นะครับ จากที่ตรงคมมันดำๆนะ กลายเป็นว่าตรงคมขาวขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปดำส่วนอื่นนะ เหมือนของ KIM เลย ตรงคมจะขาวกว่ามั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ และตรงกลางใบอะนะครับ จะดำกว่านะครับ ผลจากใช้น้ำส้มสายชูนะครับผม เดี๋ยวรอดูผลอีกเล่มหนึ่งนะ ก็อีกวันหนึ่งแล้วกันนะครับ คลิปนี้ใช้เวลา 2-3 วัน ไหนๆก็เอามาให้ดูแล้วนะครับ ลองคมแล้วกันนะ แกนคมเป็น S600 นะครับ ส่วน ประกบซ้ายขวาด้วยสแตนเลส N695 นะครับ มีคนถามว่า แล้วถ้าเกิดเป็นมีดประกบแบบนี้นะครับ อุณหภูมิชุบแข็งของเหล็ก คนละเบอร์กันเนี่ยนะครับ จะให้ความสำคัญกับอะไร ให้ความสำคัญกับแกนคมนะครับผม เท่าที่ผมศึกษาหาข้อมูลถามผู้รู้นะ ผู้รู้ตอบว่าถ้ามีคนอื่นรู้ไม่เหมือนนะครับ คอมเมนต์มานะ ใช้อุณหภูมิ ของเหล็กที่แกนคมเป็นตัวตั้งนะครับผม เพราะว่าเราต้องการประสิทธิภาพของคมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหล็กที่เบอร์ต่างกันนะครับ โอเค เดี๋ยวรอดูอีกเล่มหนึ่งวันพรุ่งนี้ครับผม